นี่คือคนเป็นแม่ที่เธออึ้งอย่างแท้จริง 24 ชั่วโมงก่อนที่เธอจะคลอด เธอยังคงสวมรองเท้าสูงเพื่อจัดการงาน ทันใดนั้น แต่เธอไม่แยแสที่จะตอบสนองต่อคู่ของเธอ ท่านก็เห็นแล้วฉันต้องไปก่อน เธอหยิบโทรศัพท์ของเธอออกมา โทรปรึกษาแพทย์ สวัสดีค่ะหมอ ฉันน้ำคร่ำแตก ไม่ต้องมีผู้ปกครองหรอก แค่ฉันก็พอแล้ว ในโรงพยาบาล สามีของเธอหลังจากทราบข่าวยิ่งรักเรายิ่งเคารพ แต่เธอนอนบนเตียงนิ่งสงบ เหมือนไม่มีอะไร ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง เธอคือเฮรา เธอเป็นผู้จัดการอาวุโสที่อายุน้อยที่สุดของบริษัท และยังเป็นแม่ที่อายุมากที่สุดในห้องคลอดนี้อีกด้วย เพราะงานยุ่งมาก ในชั้นเรียนโยคะสำหรับหญิงตั้งครรภ์สามีของเธอก็ไปแทน เธอไม่เหมือนแม่คนอื่นๆ โครงการดูแลก่อนคลอดสำหรับหญิงตั้งครรภ์อื่นๆ ทุกอย่างคือการออกไปข้างนอกกับเด็กๆ เธอไม่ใช่แค่ดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงานเท่านั้น แต่ยังดูหนังผีกับสามีด้วย แทนที่ฟังเพลงโมซาร์ทเหมือนหญิงตั้งครรภ์คนอื่น เธอรู้สึกดีเมื่อได้ฟังเพลงร็อกแอนด์โรลแม้ว่าเธอกำลังจะคลอดลูก แต่เธอก็ยังใช้ชีวิตแบบปาร์ตี้และหละหลวม จนกระทั่งคลอด เพราะคุณพระคุณฉันต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ คุณเจ็บไหม เจ็บไหมคะ เพราะความเจ็บปวดเธอจึงแก้แค้นสามีของเธอ เนื่องจากใช้แรงมากเกินไปเมื่อคลอด ผลลัพธ์คือ เธอไปดูความตาย ทำไมฉันต้องตาย เธอเป็นผู้หญิงที่ดื้อรั้นจริง ๆ หลังจากพบกับยมทูต เธอทุกคนเรียกร้องให้กลับไปที่โลก เธอไม่กลัวความตาย แม้จะต่อสู้กับยมทูต ฉันบอกแล้วว่าฉันตายไม่ได้ จากนั้นเธอก็พายเรือกลับมายังโลก ยมทูตเพียงแค่ยืนดูหญิงสาวใจร้ายคนนั้น ไม่คาดคิดว่าจะมีคนอย่างเธอปรากฏตัวขึ้นยมทูตก็ยอมแพ้เช่นกัน เธอตื่นขึ้นมา ดันต่อไป ทารกคลอดออกมา ครั้งนี้เป็นความจริงแล้ว เธอผ่านความตายสำเร็จแล้ว แต่เฮราไม่รู้ว่า การปฏิบัติเพิ่งเริ่มต้น เมื่อไหร่จะคลอด อีก2 วัน หลังคลอดลูก ชีวิตนี้หลังจากนี้สำหรับเฮราไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป น้ำ ฉันอยากกินน้ำ สามี และพ่อแม่สามีแค่สนใจเด็กเท่านั้น มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ห่วงใยเธอ แม่ของเธอ แม่ของเธอมา เธอดูแลลูกสาวของเธอ แม่ อย่าร้องไห้อย่าอารมณ์เกินไปเมื่อเพิ่งคลอด หลังคลอดบุตร เฮราจากผู้หญิงที่ประสีประสา และดีงาม กลายเป็นคุณป้าอ้วนพุงย้วยไปแล้ว เมื่อปลดประจำการ เธอมองเห็นโลกภายนอก อาจเป็นอันตรายต่อเธอ และลูกสาวได้เสมอ แม้แต่ตอนที่เธอเดินลงบันไดเธอก็ไม่กล้าที่จะก้าวขา เธอรู้สึกว่าบันไดนี้อาจพังได้ทุกเมื่อ ครอบครัวของเธอแตกต่างจากครอบครัวอื่นๆ เธอไปสถานที่ดูแลผู้หญิงหลังคลอดลูก ไม่ใช่กลับบ้าน เมื่อเฮราลงจากรถ ผู้อำนวยการสถานที่แห่งนี้นางสาวคิมต้อนรับเธอเป็นการส่วนตัว ตารางประจำวันของเธออยู่ที่นี่ได้จัดการเรียบร้อยดีแล้ว บางครั้งจะมีเสียงกรีดร้องเล็กน้อยทำให้เฮรากลัว แต่คุณคิมชินกับเรื่องนี้ไปแล้ว เหนื่อยแล้วพักเถอะ คืนนั้นมีเงาดำปรากฏขึ้นเงานั้นเคลื่อนตัวช้าๆ ตอนนี้เฮรากำลังหลับอยู่ทันใดนั้นเธอก็เปิด ในขณะนี้เสียงฝีเท้าของมนุษย์ที่อยู่นอกประตู คือนางสาวคิม ตอนค่ำเฮราต้องให้นมลูก แต่เธอไม่รู้จึงบอกคุณคิมต้องมาช่วยเธอ นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเฮรา ที่นี่แตกต่างจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง โปรไฟล์ของคุณแม่อยู่ที่นี่ ไม่ว่าบุคคลนั้นมีฐานะ หรือคนยากจนก็ไม่มีความหมายอะไรที่นี่เลย แต่นี่เรียงตามระดับความเสียสละให้ลูกของคุณเอง เช่นเดียวกับอาคารรถไฟ มีลูกหลายคน หรือหมั่นเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แล้วจะกลายเป็นคุณแม่ระดับหนึ่งจะนั่งชั้นหนึ่ง ตัวอย่างเช่นมินฮาเล คุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตร หรือคุณแม่ที่ยุ่งในการงาน จากนั้นจะนั่งในชั้นสุดท้าย เช่นเดียวกับเฮรา คนในชั้นสุดท้ายใครๆก็อยากออกจากที่นี่ พวกเขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อเอาใจคนที่ชั้นหนึ่ง และมินฮาเลก็เป็นเป้าหมายที่คนเหล่านั้นต้องการกำหนดเป้าหมาย เพราะเธอคลอดลูกแฝด แต่ทั้งคู่กินนมแม่ มินฮาเลเพิ่งมาถึงนี่ ได้รับความสนใจจากทุกคนมาก เฮราเห็นแล้วไม่คุ้นเคยเล็กน้อย เธอคิดว่ามินฮาเยเป็นคนสองหน้า เพราะเธอทำตัวของตัวเอง กลายเป็นคุณแม่ในอุดมคติ เห็นได้ชัดว่าเมื่อพบกัน เธอแซงทำเหมือนไม่คุ้นเคย นอกจากนี้ เมื่อมินฮาเยมาถึง ทำให้ผู้คนห่างเหินจากเธอมากขึ้น บางครั้งเหลือบมองเธออีก หลังจากที่คุณคิมทราบเรื่องนี้ ท่าทีของเธอแปลกมาก คุณกับมินฮาเยมีความขัดแย้งกันหรอ ไปขอโทษเขาเถอะ แต่เฮราเป็นผู้หญิงพยองจึงไม่เห็นด้วย จนปล่อยให้เธอไปห้องให้นมลูก คนอื่นๆ ไม่อยากนั่งใกล้เธอด้วยซ้ำ ช่างมันเถอะ นี่เป็นการพยาบาลครั้งแรกของเธอ เธอไม่รู้จะทำอย่างไร ในเมื่อลูกร้องไห้ไม่หยุด ทุกคนรอบตัวเธอมองอย่างเบื่อหน่าย เธอรู้สึกเหมือนกำลังตกลงไปในเหวลึก เธออยากที่จะออกจากเรือในที่สุดด้วย เป็นไปไม่ได้ เพียงแค่สำหรับลูก ตอนกลางคืนเธอร้องไห้ ฉันเป็นแม่ภาษาอะไร ลูกเราก็น่าสงสาร หลังจากที่คิดแล้ว เธอต้องลงมือทำ ไม่ต้องทำหน้าทำตาอีก เธอวิ่งไปหามินฮาเยเพื่อขอความช่วยเหลือ ช่วยฉันด้วย ฉันลำบากมาก มินฮาเยไม่ชอบ แต่เธอก็ยังอดทน เธอบอกเฮราทักษะการเป็นแม่ของเธอ หลังจากการสนทนานั้น เฮราตระหนักว่ามินฮาเยไม่ใช่คนสองหน้าอย่างที่คิด เธอแค่พูดแบบนั้น แต่จิตใจของเธอดีมาก แม่คนอื่นที่อยู่ที่นี่ พูดคุยอย่างสนุกสนานทั้งวัน แต่ที่นี่ไม่มีใครเห็น ทุกคนไม่ค่อยดี ทุกคนดูเหนื่อยล้า ทุกวันร้องไห้มากกว่า10 ครั้ง แต่หลังจากมินฮาเยปรากฏตัว เฮราเข้าใจความรู้เรื่องการเป็นแม่อย่างรวดเร็ว เธอกลายเป็นแม่ที่แท้จริงอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้น เมื่อเธอกลับไปที่ห้องของเธอ เธอได้รับของขวัญ ภายในกล่องของขวัญ มันเป็นหมวกที่มีชื่อลูกของเธอปักอยู่ เธอตื่นเต้นมาก ในห้องแปลกๆ มีบุคคลลึกลับอยู่ที่นั่น เสื้อผ้าของทารกทั้งหมดตั้งตามชื่อของลูกเฮรา เธอเขียนจดหมาย บันทึกที่ทำให้ทุกคนต้องคิดถึงเรื่องนี้ นี่คือใคร และจุดประสงค์ของเธอคืออะไร และหนังเรื่องนี้ยังไม่จบ ขอจบตรงนี้ ขอขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณ พบกันในภาพยนตร์ต่อไปนี้ ลาก่อนค่ะ